สวัสดีค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็จะมาหาค่าของลอการิทึมกันต่อนะคะ ต่อจากคาบที่แล้วเนาะ จากคาบที่แล้ว เราจะหาค่าของลอการิทึมเราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของอะไรก่อนลูก ให้อยู่ในรูปของลอการิทึมสามัญคือฐานเป็น 10 ใช่ไหมคะ log n ฐาน 10 สามารถเขียนใหม่สั้นๆได้ว่า log n เพราะว่าฐาน 10 เราไม่นิยมเขียนเนาะ การที่เราจะหาค่าของลอการิทึมได้ เราจะต้องเปลี่ยน n ให้อยู่ในรูปอะไรใครจำได้ เปลี่ยน n ให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์จำได้ไหมคะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ เราก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ log n 0คูณ 10 ยกกำลัง n นั่นเอง ฐานเหมือนกันคูณกันจับชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมคะ เราจะ take log กลับเข้าไป เพราะฉะนั้น 2 ตัวต้องเชื่อมด้วยการบวกนั่นเองนะคะ ต้องเชื่อมด้วยการบวก เชื่อมด้วยการบวกทำไง take log เข้าไป กลายเป็น log n 0บวกกับ log 10 ยกกำลัง n นั่นเองเนาะ อันนี้ที่เราเรียนกันไปในเทอมที่ในครั้งที่แล้วชั่วโมงที่แล้วเนาะ เราจะเรียก n ว่าค่าของอะไร characteristic หาค่าจากการเปิดตารางของ log n 0ก็จะได้ค่า mantissa นั่นเองนะคะ ที่เราเรียนในครั้งที่แล้วทีนี้เรามาดูเราจะหาค่าของลอการิทึมต่อไปนี้กำหนดให้ว่า log 5.75 เท่ากับ 0.759 7597 นะคะ ทีนี้ขั้นที่ 1 เราก็ต้องดูว่าตัวที่ให้มาเนี้ยมันอยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์หรือยัง การเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์นั่นหมายความว่าตัวหน้าต้องมากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 10 ใช่ไหมมากกว่าหรือเท่ากับ 1 ก็ได้แต่ต้องน้อยกว่า 10ทีนี้ทำไมมันน้อยมาก เราต้องเอาจุดทศนิยมมาไว้ตรงนี้ถูกไหมคะ การที่เราจะมันไว้ตรงนี้เราก็ต้องเลื่อนถอยหลัง 1 2 3 และ 4 เลื่อนมาตรงนี้ได้ใคร 5.75 เราก็ใส่ 5.75 คูณ 10 กำลังถอยหลังติดลบลบ 4 นั่นเองนะคะ เห็นไหมนี่ก็คืออันนี้นั่นเอง พอเรา take log เข้าไปทำไง คูณ เพราะฉะนั้นกลายเป็นบวกนี่ log จุด5.75 บวก log 10 กำลังลบ 4จำได้ไหมคะอ้าว ทีนี้เราก็หาต่อ โจทย์บอกว่า log 5.75 เท่ากับอันนี้เห็นไหม โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นหา log จุด75 ได้ แล้วอะไร เอาสีน้ำเงินแล้วกัน 0.7597 นั่นเอง log 10 กำลังลบ 4จำได้ เมื่อครั้งที่แล้วคุณครูบอกว่าอะไร ล็อก 10 กำลัง n มีค่าเท่ากับทำไม เอาอะไร เตะชี้กำลังมาไว้ข้างหน้าจำได้ไหม กลายเป็น n เหลือใคร ล็อก 10 ในที่นี้คือฐาน 10 10 ฐาน 10 มีค่าเท่ากับ 1 1 คูณ n ได้ n ดังนั้นล็อก 10 กำลังลบ 4 ก็ต้องได้ใคร ลบ 4 นั่นเองบวกด้วยลบ 4 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือลบ 3.2403 นั่นเองมาจากไหนต้องอธิบายไหมเนี่ย มันก็คือใคร 4.0000 ลบ 0.7597 ลบทำไงยืมเหลือ 3 9 9 และ 10 ถูกไหมคะเหลือ 3 เหลือ 0 เหลือ 4 เหลือ 2.3 นี่คือคำตอบ ตัวมากติดลบคำตอบติดลบนะคะ อันนี้ก็คือบวกลบธรรมดาเลยเนาะข้อที่ 2 ทำง่ายได้อะไรคะ ล็อกอะไร ถอยหลัง 1 และ 2 5.75 คูณ 10 ถอยหลังกำลังติดลบอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเทคล็อกเข้าไป ล็อก 5.75 บวกกับล็อก 10 กำลังลบ 2 ล็อก 5.75 โจทย์ให้มาแล้ว เราก็ใส่เลย 0.7597 บวกข้างนี้ได้ใคร ลบ 2 คือเอาใครมาตอบเลขชี้กำลัง คำตอบกูบอกเลยเนาะอย่างรวดเร็ว 1.2403 นั่นเองนะคะ คล้ายๆกันกับข้อ 1 แหละอันนี้ใช่ไหมต่อมาข้อที่ 3 ทำไงคะ ล็อก 5.75 คูณ 10 กำลังเท่าไหร่ ทศนิยมไม่มีแสดงว่าอยู่ข้างหลังเดินหน้า 1 และ 2 เดินหน้ากำลังเป็นบวก เทคล็อกเข้าไป 5.75 บวก ล็อก 10 กำลัง 2 ตัวหน้าโจทย์เป็นคนให้มาว่ามันเท่ากับ 0.7597 บวกตัวหลังดึงลงมาได้ 2 2 บวกอะไร บวก 0 ก็ได้ 2 ทศนิยมคงเดิมใช่ไหมคะอันนี้บวกให้ง่ายเนาะ มีใครบวกไม่เป็นมีไหมข้อที่ 4 ล็อกอะไร ข้อที่ 4 ล็อก 5.75 อีกเหมือนเดิม คูณ 10 กำลัง 1 2 และ 3 ก็จะได้ log 5.75 บวก log 10 กำลัง 3 ก็จะได้ 0.7597 บวกกับ 3 ก็กลายเป็น 3.7597 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ได้อะไร log 5.75 คูณ 10 กำลังไม่มีจุดอยู่นี่ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 นะคะ ก็จะได้เทคล็อกเข้าไป 75 บวก ล็อก 10 กำลัง 8 โจทย์ให้มา แล้วก็บวกด้วย 8 ดังนั้นก็จะได้ 8.7597 เนาะ ใครยังงงมาถึงข้อ 5 แล้วเนาะ ข้อสุดท้าย ล็อก 5.75 คูณ 10 กำลังอะไรครูเขียน 0 เฉย 10 กำลังอะไรคะลูก มีจุดอยู่แล้วเดินหน้าไปอีก 1 เพราะฉะนั้นเดินหน้าคือบวก 1 เนาะ เทคล็อกเข้าไป ล็อก 5.75 บวก ล็อก 10 กำลัง 1 เพราะฉะนั้นได้ 0.797 บวก 1 ก็ได้ 1.7597 นั่นเอง เห็นไหมคะ จากความสัมพันธ์ทั้ง 5 ข้อ 6 ข้อนี้เราพบว่าอะไรบ้าง เราพบว่าใน 6 ตัวนี้ค่า n แตกต่างกันหมดเลย ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ ค่า a หรือ n 0 มันทำไมกันหมดเลย เท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าจำนวนที่อยู่ในรูปนี้ไม่ว่าจะ 0.00575 0.0575 หรือ 575 หรือ 75,750 เนี่ย คือทุกจำนวนเนี่ยจะมีค่าแมนทิซ่าเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมคะ จะมีค่าแมนทิซ่าเหมือนกันหมดเลยเนาะ เห็นไหมคะ ทีนี้ค่ะ งานของนักเรียนในวันนี้ก็คือข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นักเรียนแก้นิดนึง อันนี้ต้องเป็น ล็อก 8.96 นะคะ กำหนดให้ล็อก 8.96 มีค่าแมนทิซ่าอยู่ที่ 0.9523 นะคะ จงหาค่าต่อไปนี้ เราก็ทำแบบเมื่อกี้นั่นแหละ เขียนเลยยาวๆเลยนะคะ อะไรเท่ากับเท่ากับเท่ากับไปเลยนะคะ อันนี้การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ มีอยู่ 3 ข้อเนาะ ทีนี้เรียนดูสรุปใต้ตารางนิดนึง จากตารางลอการิทึมที่กำหนดให้แสดงค่าลอการิทึมสามัญของจำนวนตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 9.99 อันนี้ก็คือมาจากอะไร มาจาก a คูณ 10 ยกกำลัง n โดยที่ a มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 ก็นี่ไง 1 ได้แต่เป็น 10 ไม่ได้ เราก็ 2 ตำแหน่งก็คือ 9.99 นั่นเองนะคะ จะหาค่าลอการิทึมในรูปของทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ทันที และค่าเหล่านั้นถือว่ามีทศนิยมอยู่ข้างหน้า มีจุดทศนิยมอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็คือเราจะหาค่าจากตาราง อันนี้นักเรียนเปิดตารางใส่มาได้เลยนะคะ หาได้เองเนาะ อันนี้คุณครูต้องหาให้ไหม เราหาเองได้เนาะ อันนี้คุณครูให้นักเรียนใส่หาเพิ่มนะคะ ค่าลอการิทึมที่อ่านได้ เช่น สูตรล็อก 9.99 เรามาดู 9.99 9.99 คือตัวสุดท้ายของตารางเนาะ 9.99 มีค่าเท่ากับ 0.9996 เรามาดู 0.996 0.9996 จะเห็นว่า 0.99 อ๋อ 9 อีกหนึ่งตัว 96 เนี่ย เขาบอกว่าจะมีค่าล็อก 9.99 เนี่ย จะมีแมนทิซ่าทำไม เป็นแบบนี้ถูกไหมคะ มีแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ และล็อกอันนี้นี่ จะมีค่าแมนทิซ่าทำไมกัน เท่ากัน จะต่างกันเฉพาะค่า characteristic นั่นเอง ก็คือเหมือนตัวอย่างที่คุณครูสรุปเมื่อกี้นั่นเองนะคะการบ้านของเรียนวันนี้ก็คือทำ2ข้อข้อ 2 ใหญ่ให้เสร็จมีอยู่ 3 ข้อเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็อัพคะแนนอัพงานส่งมาให้คุณครู คุณครูจะได้ให้คะแนนนะคะ สวัสดีค่ะ